สวัสดีอยู่กับผมต้นนะครับผมวันนี้ในเกม ROV นะ ทำไมผมไม่ลง ROV ช่วงนี้ดูนะก็สภาพตามนี้เลยโอเค <laughs> ดูนะแพ้ประมาณสิบห้าตานั่นเนี่ยมันชนะแค่ตาเดียวอันนี้นับหรือเปล่าไม่รู้ดูโอ้โห สภาพเยี่ยมเยี่ยมมาก นี่แหละผมถึงไม่ลง ROV ท่านผู้ชม มาเราก็จะมากดกันเลยเว้ยกดคนเดียวนี่แหละ <coughs> มันจะแพ้อีกหรือเปล่าไม่รู้ <coughs> มาแล้วฉันจะเล่น carry มาอีกแล้ว จะรอดูนะมันจะแพ้อีกหรือเปล่ามันแพ้เยอะเหลือเกินนะช่วงเนี้ยอืมฉันจะเล่น support โอเคผมจะรอเล่นตำแหน่งว่างนะผมจะไม่น่าผมจะไม่หน้าด้านผมจะไม่เลือกอะไรเลย <coughs> ฉันจะเล่นซานิสฉันขอเลือกก่อนเอาแล้วถ้าแพ้ก็ตาที่สิบหกเลยนะ ถ้าไม่นับตาที่ชนะตาเดียวที่ผม โชว์เมื่อกี้ <laughs> มันมันมันไม่เรียกว่าชนะหรอกมันก็เหมือนแพ้เลย โอ้ยเข้าเกมแล้วเว้ยมามันจะแพ้หรือเปล่านะโอ้ก็เบื่อจริงๆโว้ยเล่นแล้วแพ้ตลอดเลยนะ กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแล้วหมดปัญญาแล้ว ไม่มีอะไรแล้วสิบห้าตา แต่ก่อนหน้านั้นผมแพ้มาสิบเจ็ดตาติดนะซึ่งสถิติมันหายไปแล้วผมก็ไปเล่นมันก็ชนะกลับมานะแต่มันก็มาแพ้เหมือนเดิมไปผมก็ ลงเกม Roblox ไปนะช่วงนี้มัน ROV มันเบื่อวีเล่นไม่ชนะมันก็โอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหมือนกันโอเคกูเคลียร์ wave แรกเสร็จยังไม่เข้าเลนเลยนะยังยังไม่ได้ไปเลนล่างเลยกูโดนด่านะเนี่ยโอ้ไม่ทำตามหน้าที่เลยไอ้ mage งงๆวันนี้กูด่าอีกอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ จ้าจ้าเดี๋ยวไปจ้า เป็นไงเลี้ยเข้าไปก่อนผมแล้วนะจังวันนี้ เพื่อนบัตรเป็นไงมาแล้วฉลองความพ่ายแพ้ของเรานะ ไม่รู้เป็นไรนะทีมผมมันจะมักจะโดน first blood ตลอดเว้ย ที่เหลือก็รอพลิกเกมเอานะ ก็ไม่จะชนะไม่ชนะก็ประมาณนั้นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นดีหรือผมเล่นกากนะบางทีผมเล่นกากทีมก็กากตามผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเว้ยทำไมทำไมเขาไม่แบกผมบ้างวะผมไม่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เวลาผมเล่นกากมันก็แม่งกากแบบ กากกันทั้งทีมอะ เอาดิ เน็ตกูก็ปิงไปไงล่ะสุดยอดไปล่ะเออ เอาดิเอาดิต้องชนะด้วยตอนนี้เพื่อนนะ เราจะแพ้ไม่ได้นะส่วนนี้สถิติผมก็โคตรแย่เลย เอาดิ เอาดิ ทีมทำงานเรียบร้อยห้าศูนย์เป็นไง ก็คือแบบ เฮ้ยเอาใครมาเล่นกับกูเนี่ยแต่ละวันเนี่ยฮะ ผมก็เข้าใจนะว่าผมเล่นไม่ดีผมเล่นกากแต่แบบทีมทำไมมันต้องมากากตามผมด้วยฮะกูกูไม่รู้ กูขอคำอธิบายจากคนจัดหาทีมให้กูหน่อยดีใครเป็นคนจัดหามาให้สัตว์ อีกแล้วนะเฮ้ยเราอย่าไปดูถูกดิมันเพิ่งต้นเกมใช่ไหมล่ะ ขนาดต้นเกมมึงยังเล่นแบบนี้ late game มึงจะขนาดไหนวะ ตอนนี้เน็ตก็ อือหือ มันก็ <laughs> สุดยอด เน็ตมันสุดยอด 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 ตอนนี้ปลาหมึกแล้วก็น่าจะไม่รอด เน็ตมันสุดยอด กูเลิก cast เกมเนี่ยไม่ได้เน็ตเน่าใช่ไหม เน็ตมันสุดยอด โอ้เน็ตมันสุดยอดเหลือเกิน ยังไงทีมกูไปช่วยไม่ได้เดี๋ยวฮะ โอ้โหเน็ตมันสุดยอด เน็ตมันสุดยอดเหลือเกิน เน็ตมันสุดยอด เน็ตมันสุดยอดเกินคำบรรยาย เฮ้ยเอาดิลินบนใจเย็นผมกำลังไปนะเจอเพื่อนสองร้อยยี่สิบเอ็ด สองนี้เจ้าวันนี้สองร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้โห เอาดิประตูไฟเอาดิ โอ้โหสิบสองสองนะจ๊ะความชิบหายของทีม มันอาจจะเป็นที่เน็ตผมปิงก็ได้เพื่อนเล่นกากใช่ไหมล่ะเออเราจะไปดูไหม ว่าเราเล่นกาก เพื่อนจะแบบเนี้ยเออใช่ไหม เราอาจจะปิงก็ได้เพื่อนเลยกากตามใช่ไหมล่ะศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งโอ้โห โคตรทุเรศเฮีย กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเว้ยถามว่าผมเน็ตปิงผมก็ผิดแหละแต่ทำไมทีมมันต้องมาแบบ มันน่าจะเล่นดีนะเว้ยแต่ทำไมมันแบบ กูเน็ตไม่ดีกูรับไม่ได้ไอ้กูฆ่าใครตอนไหนวันนี้ เน็ตกูไม่ดีกูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้ ดียังไงต่อ ทีมเราต้องกู้สถานการณ์มานะตอนนี้ เอพิโซดากันเขาบอก อย่างนั้นหรือ โอ้โหเลนกลางกูเละกูมาเอากับปลาหมึกสองตัวนี่นะ เลนกลางกูแตกเรียบร้อยแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว โอ้โหป่ากูโดนไล่ฆ่า โอ้โหความสุดยอดของเน็ตนะมัน ช่างตะการตาเหลือเกิน มันช่างตะการตาเหลือเกินนะ เราจะไม่ยอมแพ้กับเน็ตแบบนี้เราจะเล่นต่อไป อย่า เราจะเล่นต่อไป เราจะเล่นต่อไปเราจะสู้ไม่ถอย โอ้โหทีมกูมันสุดยอดแล้วนะ ปลาหมึกกับ อะไรเนี่ยไอ้ทอนไอ้โทนเฮียอะไรนี่มันก็สิบตัวเลยนะสองตัวมันนะ สิบตัวเลยนะเว้ยมันตายไปสิบเลยเหรอ โอ้โห ทำไมกูกากมันต้องมากากตามกูด้วยพวกนี้ น่ารำคาญจริงๆเลยทีมกูก็ สุดยอดมันสุดยอดทีมแล้วนะน่าจะเป็นตาที่สิบหกใช่ไหมตาเนี้ย นะหลังจากที่ผมแพ้มาสิบห้าตา โอ้โหเน็ตเน็ตเน็ตโอ้โหเน็ตเน็ตเน็ต โอ้โหเน็ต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  โอ้โหเน็ตเน็ตเน็ตโอ้โหมันวิ่งใน skill ผมเล่นเหมือนสนามเด็กเล่นเลย โอ้ยกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเน็ตไม่ดีมันก็เจอทีมไม่ดีอันนี้ไม่รู้ว่าอะไรมันมารวมกันให้ผมนะ ฟ้าอาจจะประทานวางแผนใส่ร้ายป้ายสีให้ผมมาโอ้ยเน็ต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 โอ้เน็ตเน็ตเน็ต โอ้ทีมทีมทีมโอ้เน็ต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 โอ้ทีม เอเขาบอกให้ถอยใช่ไหม อะไรมางงมางัดอะไรนี่ฮะบอดัมฮะ อันนี้เป็นไฟโหเล่นบนยังไงเพื่อน เฮ้ยเราจะพลิกเกมได้เลยปะเนี่ย ปลาหมึกเองต้องกันเรานะเว้ยไอ้สอง จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวกูกันจ้าใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โหไปทันไหมเนี่ย ทำไมมันบวกกันเร็วจังว่าทีมนักฆ่าปะเนี่ยฝั่งนู้นก็นักฆ่านะ บวกกันเร็วเกินกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยกูไปไม่ทัน แล้วก็ตายไปหนึ่งตัว carry ของเราสุดจัดสุดจัดกูบอกเลยโทนสุดจัดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะ สกอร์แบบเข้มมากแบบโคตรเก่งเลยศูนย์เจ็ดหนึ่งนะไม่มีใครทำได้นะ ก็ไม่มีใครเขาอยากทำกันใช่ไหม ศูนย์เจ็ดหนึ่งสุดจัดกูบอกเลยทอนแบบโหดนะซีซั่นนี้ใช่ไหมเขาเขาบอกว่าโหดนะ สกอร์แม่งสุดจัดแบบ เข้มมากๆอะ โคตร โหดกันเลย ทีเดียว อันแหน่อันแหน่ยาฮะ เอ้ยซานิดมึงถอยได้แล้วมั้งเนี่ยมึงจะดันไปถึงไหนเนี่ยเพื่อนฮะ มึงจะดันไปถึงไหนซานิดซานิด เอ้ยเรียบร้อยเก็บเลสใส่เดี่ยวไปดิ มาดิเพื่อนยังไงต่อเพื่อน ตอนนี้กูก็กระตุกทำไมกระตุกวะเฮ้ยร้อยสามสิบเลยเลยใจเย็น เน็ตร้อยสามสิบหรือหรือ ร้อยสามสิบเรหรือ เอาดิ แรงเกินแรดบอกเฮ้ยไม่แรงได้ไงทีมเราโหด เอาดิโมทอส เฮ้ย skill กูแรงนะเว้ยชมตัวเองก็เป็นอย่างนี้เฮ้ยกูโดนฝังไม่โดนไม่โดน ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง ไอ้ละโทนกูโดนอีกแล้ว skill กูเข้าไข่บ้างวะเนี่ยเฮ้ย รู้สึกมันร้าวเบา เออมาทีมเราเก็บแล้วมาจังวันนี้ น่าจะพลิกเกมได้ตอนนี้ carry แล้วก็ศูนย์แปดสองนะกูก็มันสุดยอดแล้ว carry แบบโหดกูบอกเลยโหดกว่าซานิดอีกแต่เนี่ย ซานิดแค่เบเบนะ carry โหดกว่าประชดไอสัตว์ หยิดเค legendary เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเน็ตกูก็เริ่มดีแล้วนะ มามา อีบิได้ออสเตรเลียโอเคเดี๋ยวกำลังไป เดี๋ยวกำลังไป เออใช้ ulti ไปด้วย ช่วยช่วย ช่วยทุก skill carry กูไปไหนวะอยู่นี่หรือเปล่า มาเดอะดักซีกูขอ buff ฟ้าได้ไหมเนี่ย กูขอ buff ฟ้าได้เปล่ากูต้องใช้ปะโอ้โหมึงใจดำมากเลยอ่ะ <laughs> ช่างมันไม่เป็นไรเขาเป็นฮีโร่ของทีม เอาแล้วเลนล่างละเพื่อนไม่ดันคลิปให้มันหมดทุกเลนก่อนวะฮะ หรือยังไง นี่ทอนกูมาแล้วเว้ยทอนกูยิงเอายิงเอาเลยเว้ย นี่เอาดิเวลเลตตายครับป้อมไปดิ เอาดิครับผมท่านผู้ชมเกมพลิกแล้วนะ โอ้โหประวัติศาสตร์กูไม่แพ้แล้วเว้ย ต้องใช้คำว่าประวัติศาสตร์นะมันเป็น โหกว่าจะชนะสำหรับผมมันยากนะเว้ยสำหรับคนอื่นมันอาจจะง่ายใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ยดูกูเจอแต่ละตาที่แบบสุดยอดนะทีม ผมต้องการความแบกนะผมไม่สามารถแบกใครได้เพราะผมไม่ใช่ pro player โอเคผมผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกอืมแต่นี่ก็จะบอกว่ากูชนะแล้วเว้ย กูชนะแล้วเว้ยยัดเข้ <laughs> โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการขึ้นดาวของผมด้วยนะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละตามันลำบากนะเว้ย คนอื่นมันไม่รู้ว่าจะสบายหรือเปล่าแต่ผมมันลำบากนะดูดิผมตกตั้งแต่คอมหนึ่งห้าดาวนะ มันถึงคอมสี่ <laughs> มันแย่ขนาดไหนคิดดูดิ <laughs> คอนก็ไม่ได้ไปกับเขา <laughs> ไปแล้ว